เฮ้เราพุดเเวทีก่นแลกวก็ตั้งสอนที่ะพาคนโกหกพูดเเวทีทันยัยฮินิวดาตังสอนเราเราเรยอต์ตั้งกสอนใครเอาเวกลตัสอใครู้ก็นีเหอใครก็เลยอยู่ข้อนีเดเ๋ยยาชเราผ่าตังกสอใครนี้มือหาคนรอคือนารีอเมริกาชีนี่หอตังกสอใครนี้เาเรียกพอต์ต์กยรได้พูดต่อเตวได้ผู้นำดีเคบเตรียมส่งเหยือค้ามนุษย์ต่างชาติให้ไทย ยืนยันร่วมปราบปราบแก๊งคองเซ็นเตอร์เอาไว้ในเมเวด้าตากาซโซ่คู่ต่อเตเวด้าเลออ่า DKBA ขั้วนาที่ติดผ้านี้กระเชื่อโคกระดานอปวาหรือบาตาลีอลอนออ้อติดผ้าเลอคอขเซ็นเตอร์อัตตาโลกระเชื่อนี่เวด้าอยู่เตเวด้าวีบลอนี่เนาะเตเวด้าคือเวทีติดผ้านี้กมาตะกุตาเลือตามมาเลตุเลตกตุยเวด้าค้อเซ็นเตอร์ติดผ้าอัตตาโลตาเกลี่นี่เนาะ awen la d k p a ta ka pa no permit ta ta so chai la pato no di de de na we la ba mm aku ta do de de ma la ba ba ta le ta ju tan nan kha me chu la ta 400 ba no ta ka so ni kuai de da su me nya jicca i de we da pha ta de nya i no pha ti chi ter ki ki to ki chi ye very important ta ka so awen fe kwa we da thu ko sai jo la no awen ke we da nya no wi ter aku นอเลดกบาตกปาตาลอตตากเลขอนี่เด้อตอนอมุโทเลกญอกวตกปาอเวดากวติกเวดาตาลอเลจกเคนออุลูลอเวดาสาดดออยู่อาสวะช่องแคบเอ่ออำเภอพกพระจังหวัดตากนอเลพกพระตกป้าดอมีสิกวเวดาตาลอต่อต่อเลบาตา สิเกตอตุกุเวดาเลปัวเลบาตาลีออลอออออปัวบาตัมมาชามาปุยวยออติพระอัลลอเออต่อๆต่อนี่ลออืมเอาเวนี่ดะเปกะเลกันหน้าอยากวะเนาะสุโคไซจอละเลดีเคพีทกับปะเอาเวปะพลาโตเวดาเนาะปัวมาตักกะสอนเวรีโปรเจกต์นี่ลอวีบลอนี่เทวดาตาตู่โมใหญ่นี่ดะป้าคุสิกอเวดาเนาะตุกโขสุยวะ นอดุยาโคขีและดี b คบีเอกปาวีบรอนี้ป้าคือซิกอดอตุโคซาอองนามีไวด้าดุยาาโคและดีเคบีเอกปาสิกดดในเวด้าเนอเอาเว็บป้าพระทอาเวด้าจิตใจอีโยเกเวด้านอร่วมยืนยันจุดยืนของดี b คบีเอว่าว่านับตั้งแต่เข่าแกงคอเซนเตอร์โดยกลุ่มไนทุนจีนเทา มาใช้พุญช์ที่ในความรับผิดชอบของ DTBA แต่วดาได้สาดทออา่อเหรอเนาะคอเซ็นเตอร์อัตาอร,ตรากระซอที่ระภาคทูดทตลอดอ๋ที่ยาบาเวลาเลอตรุละหมอมุกรูกไว้กว่าจะกระชวบาที่ระภาค No he juge he <laughs> tu no beta aboa mu le DKPE atta log we bloning that you cannot ta kota ke hali lo lo ko boga no pakku sikodo kwa glue aga kit na pani tu beta po beta DKPA ti ba but the make me to be ba de we no po class ha ku claire dit ana po kemache do ma li tu li to qui ta gita klo ta lo ta claire อ่าิภาพอีกหนึ่งอเอาไว้ในเล่ดีเคบีเกับปาเนาะอาเว็บติธาคอนเฟิร์มป่าพลาท่้าไว้ได้ดีนี่วีบร้อนี้เนาะบ้าขาดเนาะตากินขายตุ้โคไซจอล่ะเลดเคบีเกับปาเอาเวปาพลาท่้งไว้ได้ดยความาตากซ่อนเลยอยู่กลอกเว้เว่เตวดาได้ช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ไปกว่า200คนเนาะเตวด้ปูกคนนี้ประมาจปว่าเรปาตาลิโอทิ่ิภาพจะเจรนดีอากีริยาบา ผ่านทางการเมียนมากักบทางการไทยเนาะประมาเจล้วปูกินี่เดี๋ยวเจะวด้าไปเชืเชอ่อของคอลูไปที่ลาเรื่อยอวิบรอนนี่เดี๋ยวเมืเอ่อเรื่อเซกโล่กันได้โดยอยู่ตะกบานนี่หรอแต่ไม่เคยได้บอกว่าเราช่วยเหลือเป็นปาปลเรื่อยประมาเจอเรือยเป็นนอกจกจ้างนอนตะบลบาแต่และเราไม่ได้นิ่งนอนใจที่จะช่วยพวกเขาออกมา ปตตมีเคมีหรือใบาเทวดาหรือปัจจุบัจะทุบเลยนักขีดกว่าที่ผ่านนี้เพราะคนจีนเข้ามาเช่าพื้นที่ทําคาสิโนออนไลน์เนาะเพราะคนจีนเข้ามาเช่าพื้นที่ทำคาสิโนออนไลน์แต่พอทำสแควร์เมอร์คอร์เซนเตอร์และค้ามนุษย์โดยพวกเราไม่รู้เนาะเทวดาปาตรูที่ผ่านนี้เดอะอเวเจต้ากตัอาเลโลกาดิตเตอร์อเวเดาบีจีเอฟอัดติคูและปัตตมีเรากาบมาตราส่วนกันนี่หรอ เทวดาตระหนักเหงาตาลอยตักเลฟนี้เทวดาเลกมาเวลาคาสิโนต่าตักลูกตาเชียลอยถมยุลงเหรอบ้านนกเเล็กฮีนี่เด้อเทวดาอาร์ทอดเดอคอเซนเตอร์อาร์ทอเดอสเกมอาร์ทอเดอตัมบัลเลนบากาปากยอดที่ผ้าปัจจุบนยาบาเทวดาโดยที่เราไม่รู้เนาะตึไม่เลือกปัจจุบันเราหนีอยู่กับเวเราก็ไม่ได้นิ่งนอนได้ปราบปรามพวกเขาไม่ให้ทำเออไม่ขอเนาะเขาอ่า ไม่ให้ทําถือว่าผิดสัญญาหนอโคตตอนนี้เทวดาจึงด้วยเรื่องประติญญาบ้าป่าที่ไขอะเหมาตาเอ้อหลอๆกว่าแล้วกับมาคาซิโนตัวเดียวหรอมาซันลางีลุคคีบานีดาป่าคือไปได้ดอตตาลีออตาลอออหนอตามาเลมากาพากะหน่อที่ไขวีลอนี่ปะป่าเรื่องตะกู่ที่ไขนี่ตําไว้ได้นิสดเหรอตาเอ้อหลอแล้วกับมาเอ้อหลอตะกู่บาอโคตที่ตายตอนนี้เทวดาหนบิเก้ตอนเวลาตาฮากูฮาวอตาบ้าลุบาทีอะอะโกโว တော့ခခိုင်နီးเทวดาก็มาเจออ่าปัวเลออ่าปอม่าทูเพลรก็คือบ่เนาะกว่ากันย่อละปูกุเนอากาคิยาลีတော့ခခိုင်နီးเทวดาโอ้เลอปัจจุภูเนาะอากาตคยันนุยชิခခိုင်อีเนาะปอม่าลอตี้ลอตเชปาติรพานีอ่านော위นောดွားเมลอตี้ลอตเชวีมานี่เทวดาปกเซกลอดโยเนาะดิสเตอร์ปกเชนี่กระติปาตคยันนุยชิอีสุโยชน์ภาพอัจจุภูนี่หลော် เออเอาเวนิดะคือโคไซจอลเนาะเอาเวปะพลาทั่วเวดานี่ตอนนี้ยิเตียนนี่วะเนาะอัตปะพลานี่เอ่อเลลอกะลกะที่ตอนนี้บีจีเอฟอัตตุโคเนาะอ่าตะกันนี่ล่ะแล้วเอาเวเตเวดาเลตรูนี่เด้อตัวคู่นี้หลอดเจเวดาแก่แหมเวดา อ่ามุกลัวกว่าตาตักลูกกาจีอลอตะหลอกมาชันนากิโดเล็บฮีบลนี่เด้อเตวนามาไว้หน้า data อ่ามาเลยมากับกูปาญโญลีอลอปาญโญมาชุมบาชาปาญโญเอออาโกดาตาที่ว่านี่เตปติยาบาอ่าลกลกอลตังเนาะอตาปะปลานิวิบลนี่เนาะเอาเวสสิกโดไว้หน้าจิตใจเตวนาปาตยามีเชื่อกล้านี่คักๆนี่พมาลติลเฉอาสุเวตที่พระอมีตที่ก็ ตาโอตาสัวนลอนเนลุยชีคือกาลีเต่ไมได้เนาดะดอกปาที่ไฟนี้โอเลตาลเลอร์ปูเพลดดอตาบายูรีอาคุณจะตานี้แต่วม่ได,ได้เราจะส่งให้ทางการไทยต้องการให้เขาได้กลับบ้านเม่ถึงเรื่องรอที่ราชเชคเ,เลยล้อนี้กัจเชอร์นี่อยู่ดอกไปช่วยมือลา่าเรือปุ่นตะกยานลุย,ย,ยชีนี้กักกีบ้ากี่วไว้ได้หรืออานองจานาเวตการกจ้าเดือตะการกจ้าลอนี่เนาะอ,อืมเอาไว้ในปากพลายท่อยได้ดอกเดี่ยวหรือร์เจ๋อ ความมาถ้าก็สดเจดจานี้วิบรนี้กุเโกเวน่าเจจาอีกนอเตเวดา่าเลยอยู่กรบกเเวหนอพนจตวาไซจอนละเปิดเผยว่าเขาได้ออกประกาศไปยังบริษัทคนจีนว่าถ้ามีชาวต่างชาติต้องการกลับบ้านไม่อยากทำงานเราพร้อมให้การช่วยเหลือซึ่งเราทำเต็มที่เพื่อให้รู้ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการขามนุษย์ นอสุโคไซจรลาปะพราทเข้าเวทาจิตจาอีกเทเวดาเวบบบราราโลเวดาเลตรูอะมุกร nah ูเวกว่าอะคมณีนออะบอกลิซาและเฮอุลดิคิบีตาลอตที่ด <mismos animals under kindergarten> ิภานี้นอเทเวดากว่างะลลาลาเลอะมาตามีดะมืบากว่าที่ดิภาลืมอิดอกกีและหีนี้แล้วก็มาเจอทุกเกรรอบทุกเวทที่ผาเทเวดานอประกมาเจอ ลกล,ล่าบาลอนอไปอ็ดอดดูที่ยาปากคนนกกเดแล้วอที่คือดอตาม,มาเลมากากะปากูบงงังยอบ้าอืมเอาไว้นี่ปาาพลาทอกระกโ,ดดโดดไวด้ได้ดอกความมาตทางสอดเจจานี่วิบล้อนี้กุยกระโดดไวด้ได้นาะสำหรับการส่งตัวเหยื่อการค้ามนุษย์ชาวต่างชาติทางดีเคีเอได้ประสานไปยังในกาลวีสืบแสงสอสอบัญชีรายชื่อพักเป็นธรรมที่ทำงานด้านมนุษยธรรมและได้ประสานงาน เพื่อที่จะให้มีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้และช่วยเหลือเหยื่อมนุษย์เหยื่อกันค้ามนุษย์และทางดีเคีต้องการประสานกับทางการไทยเพื่อรับเหยื่อมนุษย์ชาวค้ามนุษย์าษยชาวต่างชาติเหล่านี้ได้กลับบ้านด้วยนอลากเตนเนกเกวเวอร์นี่เดอเกยกิเวเตเวดาคล้ายอนี้กวาเลิเออเามาเจอทุ่เพลทอออ้เลปจิปูติสผานี้เลิศดีเีเอเจอกับปาเตเวด้าเลยอัตวเวเซคลเวด้าเนา อยู่อับโลกกรุก๊กเนาะเป็นทรรมอาิษอคูตระกาอามีไว้ได้เริงก,กันนวีสืบแสงดอกที่บ้านเลยตาเริกกันวีสืบแสงนี่เนะไว้ไม่ไว้ได้กว่าตะกาเลอกคู่เก๋ไว้ได้เลอกตูเมเกอร์คู่กาเลิกบ้าตาม,มาตีมาชามา ลีอลอตีนพานี้อเวคือกเลสระปกปาดิตะระปาตีนพานี้กระทุเผ่ถ่อกุยลอดอบติบาละอเวเฮลอเวดาละอ่าเมชอตาลอนิตัจฉาบล็อกบาเนาะเฮลูโปทวยเวดาตัจฉาตะปุทคาอีอะโคตะตะนี้ดีเคปาเซคโลออร์แกไนเซชั่นดาปาลีตะกะมะบาเนาะเอ่อดีเคปานี่เตบตะละอเวเซคโลเวดาดอกานนวีสืบแสงปากาอีเนาะ เอ่อครบลือเทวดากว่าเวนี so, it, right? mm. ah, ้เนาะคอมยอกานโนบีสุบแสงในดาเวนี้ปันการเริ่มมาตาบ้ากาเด๋เนาะปราตัวเอ่อดอมมาเจียวปาปูปายอที่5วีบลอนี่เดเทวดาติเมลื้อตาเขลบ้าบลบ้าดามอนี่เนาะอเวระกะเชครอสเคลเมดาอยู่ที่ผาวีบลอนี่กระเชกี่ปาที่5อีกะนิกี่บ้าเทวดาลื้อตะกาลื้อกระจาตะกาลื้อกระจาล้อนี่อ๋อตะกะส่วนนี่กวยปาพลาวะดาติเพนี้ลอ เอออาคุณแต่เอาไว้ีนเดิมิกดเอาไว้ได้ D K B A เลอเอาเวอีกตะกบะเนาะแต่ไม่เลอพยานตรงสู้ตะกับป่ะห่ไม่ไม่เลอพยานตรงสู้ในเดิมเลิกติกุเอวันตะกบะเนาะไม่ไม่เลออีกรูปวันในเดิมอา้ารวันยันะเรียกลาดาวัโก้กันเนี่ยหรเนาะป้าเดิมติกุซ่าเอาเอาัวป้าเดิมติกุสวีว้าัวปลาเดิมติกุไซจอละัวซิโกอืมอาคุณแต่ีนเดิมอาติเวทพิบ้าปลาทเนาะตาสุต่อตาลู le ka maletule to ku weda tali ollo opaku kwa nyota ma chu ma cha nota hali ollo ta sipai akulu glu no aku ta do ni baku kok kwa ka da la siwetit pa hok ku bwa ka kai ni da pa mi jo ami do do ma te nyol lo ta lo adat ta tek ni ya kwa kwa ta lo ku to lu to le ka so pa plata ko weda ni bi eta lo ki to la na te nyol lo no เราก็อย <anto> <is sul> <ento> ่างหน่วยต่อปจโอกีต่ออากะภาดีดีเคบีเล่นะเออเอาก็แต่ตอนนี้เด้อจะมีกันด้านนี้เนาะครบลือเอาละสุเวตติดผ้าตาลอตาเคลนี่เด้อเอาลอเอาลาสุเวตติดผ้ากับบายป่าพลาท้อเนาะอะตาป่าตรานี่หรอเอาก็แต่เนาะอะตาป่าปลาที่ผ้าลือผ้าท้อรีเนาะละสุเวตติดผ้ากับมาลีตุลีตอกีไว้นะตาลีออลอออติดผ้าอย่างหลอซิก่อนนี่หรออะเนาะก่อนี่อยู่ไปจับตาเฮเมื่อพบเรียกว่าเรื่องรุ่นและเกตาร์ อากาศที like ่รถผ่านนกีกับเตอร์ไห้ şey ื่อคนนี้ว่านออยู่ที่บ้านมีคนแต่ละปีรไฟผาอีหลอโคเช่นน้อกว่าผถไฟอีหลอไม่ดีในพอไม่คืนนพอลกว่ารถไฟอีกหน้าพวกเราในในบ้าเลยฟุกเลยแต่เที่เจ็บคนน่ะน้อเออเอาคนแต่เราเวนี่เดอช่วงวาต่เอาเวนี่อุตสาอย่าอย่าตั้งกระตูตตลอดน้อมีาเก็ท่อปะทอนเก็บท่อปะทอนดีเจหรือเป่าบ้านฉันเราเราสกนเลยดู้ก็บ้ามาเจอชู no parole a batalle li o lo ti di pa ti no awai mi we da dkpa aku na ti di pa ata he pa phla ata pa pra do awai da the reporter ata ko so ni lo pa pra du ti nya ti ko te te y lo da lu